สวัสดีค่ะอยู่กับ
ยายฮันนี่อยากกินเผ็ดอยู่บ่
ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ยายฮันนี่กินเผ็ดไหมนี่
อ่ะ
ไม่เผ็ด
เป็นยังไงล่ะตำส้มตำ
อันนี้ มันไม่เผ็ด นี่เรามาซิม
แซ่บเพิ่นว่า
ใส่ล่ะ
แซ่บเพิ่นว่า โคน
อืม
อุ้ย เพิ่นน่ะ
โอ้ย
แซ่บ
แม่นบ่
เจ้าของตำก็ต้องแซ่บล่ะวะ
ใส่แล้วบ่ปู
เลยเป็นคนปรุงเนาะ
<laughs>
นี่คนปรุงอยู่นี่
อ่ะเทเทเทโอ้ย
มา
เห็นแล้วก็
น้ำลายไหล
แซ่บ
มีทั้งคนตำมีทั้งคนปรุงพี่น้องเอ้ย
อุ้ยมะเขือใส่มะเขือแซ่บเลย
อืม
ชอบ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
พุ่นน่ะตอนบ่หุงกับบักใหญ่ซับฟ้าว
นั่นโอ้โห
อุ้ย ขวนลง
ขูดให้เบิด
อืม
นวลลง
แซ่บแซ่บ
ขวนลงขวนลง
อ่าน่าแตกเลยค่อย
แซ่บ อันนี้ก็ย่าก็
น่ากินแต่มันแบบ
นี่ก่อไฟ
มันกรอบ
บันเด้อมันบ่เบิดได้หั่นขวดออกมา
นี่เลย ย่างปลา ปลาใหญ่ ย่างปลาใหญ่
ปลาอีกปลาห้วยน้ำเที่ยงบ่
แมน
ปลาดาบ่
ปลาบ้านห้วย
ปลาห้วยน้ำเที่ยงนะคะ
ก็นี่มันก็หวานอยู่เลย
หวานบักฮุง
มา
ตำบักฮุงก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
ค่ะ นี่นะคะ FC
กับข้าวสำหรับคนเฝ้านานะคะ
มา
FC เอ้ย
กินส้มตำด้วยกัน
เอาฟัง
คอยขึ้นเห็นปีที่แล้ว
จานมาบ่จานก็บ่มี
คอยเฝ้าหน้าสามคนประดาลุงพันธุ์
จานกับช้อน กินกับอันนี้ล่ะกินกับถุงนี่ล่ะ
ลุงพันธุ์ประดาประดาว่าเฮ้ยเขาจะไปเอาปิ้งหมูเอาหมูมาสู้สู้เจ้าปิ้งเด้อว่าซั่น
มีน้ำบ่
ได้ก่อน
คอยก็เออไปไปเอามาไปเอามา บัดแล้วละปิ้งกินสุกเรียบร้อย รู้ไหมว่าหมูนี้เจ้าว่าค่อยเอามาจากสายมันวะ
มันบ่เครื่องมันบ่ครบอะเครื่องปรุงมันอะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมาพากันหัวว่าซั่นหัวประดา
เครื่องปรุงมันบ่ครบ มันขาดอีกอย่าง แต่ก็
ขาดอะไรอีก
กินได้
โอ้ใส่อันนี้มัน
มามา ชิมก่อนเลย
เอาเลยจ้า คุณปิ้งปลาก่อน
ขอกินไผกินมันเลย
ลุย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 
โอ้ยมาหุงสุก
หิวแห้งแล้ว
เอ้ย หุงสุกก็มี
หมูก็จะกินข้าวแลงขอกินข้าวเที่ยง
อืม โอ้ยมาหุงสุกก็สิ
กินข้าวบาย
หุงสุกก็แซ่บ
ยากแต่ผู้อยากมีเพื่อนละเดี๋ยวนี้นั่น
โอ้ย อัน
เพิ่มแต่เพื่อนย้อนจนค่ำจนบ่าย
ลากระลายแท้ว่าเพื่อนคอย
ความลับเปิดเผย
อืม
ความลับเปิดเผยย่าย
ความลับเปิดเผย
ย่าสิบ่
อืม
ซุกซ่อนเพื่อนไว้เป็นร้อย ไม่น่าเชื่อ
ว่าแต่ไม่มี ไม่มีบ่
บ่
โอ้โห
เพื่อนข่อยจะมาหลายเดี๋ยวเขาบ่รู้ตัวเลยได้
โอ้โห มีเพื่อนเป็นร้อยแบบไม่รู้ตัว
ไม่มีไม่มีสิ
อ่ะ
ไม่มี ไม่มี
เออซ่อนไว้
เบอร์ยายฮันนี่ก็ไม่มีบ่
เออ เบอร์ยายนี่ค่อยก็ไม่มี
ที่แท้มี
มีโพด
ก็มีเลยที
เหรอโอ
มีโพด
โชโบอุไร้วันไง วิ่งขึ้นไปอ้าวนี่ไงเรา
เหรอ เออ
โอ้โห แกล้งไม่รู้จักอีก
<laughs> อ่านไม่ได้
โพดแล้ว
สงสัยไม่อยากคบเราเป็นเพื่อน
แมน
เออ
ไม่อยากคบเราเป็นเพื่อนนะ
อืม
อ่ะฟัง
อืมข้าวกับ
ชื่ออะไรนะ
อ่ะ
หมูแดง
ชื่ออะไรนะ
อู้ห่อน
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เอานี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมูนี่
เดี๋ยวเขาก็อวยพรวันแม่วันอะไรมานี่
หมูยังป่า
มา
แหละ
นี่ดิ
เรื่อยๆใช่ไหมเออ
บางคนก็อวยพรมาวัน
มามักหมู
บ่
กงวันเกิด โอ้
เป็นหมูแล้ว
ยอย่า
เออ
น้ำห่อนไป
ไม่ร้อนหรอ
น้ำตำ
ห่อนห่อนเลย
กลางตำ
อืม หมู
เปรมมากินไหม
เออกิน
มา มานั่งถือไอ้
อืม
ข้าวกินข้าว
กินตำบักหุ่งตั้งใส่มือมันถึงแซ่บ
ใช่แล้ว
ข้าวเหนียวจ้ำบ่ปุยปุยโลด
อืม สอนบ่แซ่บ
บอนี่มันข้าวเจ้าด้วยนี่นะ
อืม
ข้าวเจ้าแม่นข้าวข่อยอ่ะ
อืม
อ่า
อืมบักหุ่งกับกรอบคัก
โอ้โหนี่แซ่บเลย
อืม
หลังบ้านเสือพาไป
กรอบเถอะเนาะ เอาหนึ่ง
เป็นยังไง
มันขายหลายอยู่เครื่องปรุง
มันสุกแล้วไปให้ได้ย่านมันป่ะนะ
มันฮ้อน
บอมัน กลางมันต่ำ
อือหืออือ
อ๋อ
เอาคือมีหนังเครื่องกลางไปสารเฮาก็คือมันอย่ามาอีก
ยับไปใส่
อย่าไปทางผม
นี่เด้
น้ำอะไรนะมากินนะ กินรสน้ำไผ่ก็ได้
กินโลด
อยู่น้ำกันนี่แหละ
ก็บ่ค่อยจะว่าจะเอาก็เลยเนาะ มาหุ้งซุกนั่นน่ะเลย
เออหุงสุกกับหุงสุกแล้วหุงสุกก็ได้หุงกิน
นี่ข้าวนี่เอาเลือกข้าวนี่นะ
นี่
อืม
โอ้โห ตอนไม่กินก็ไม่หิวนะ
วันนี้พัดยากแล้วบ่
อู้ตอนนี้หิวมากเลย
หิว
พอกินส้มตำนี่รู้สึกหิวมากเลยนะ
เห็นอาหาร
ทำอะไรก็ไม่ถูกบอก
อืมแซ่บแล้วบัดเนี่ย โอ้ย
อาหารอยู่ตรงหน้าหิว
อืมอืม
มาบัดนี้กินบัดนี้
อืม
แต่พี่ซอยอยู่
อืม
บ่มีไผอยากข่าว
เฮ้ยแซ่บ
อืม
ชวนกันแล้วดอกนี้จะว่าขายยาที่ ยาที่โดนโน้น จุดแต่นอนถามรับไปลอยกินละมั้ง
เวลากินเองอ่ะ
แม่ไปไล่กินข้าวเที่ยงผู้เดียวหรอบ้า
อืม
ยังว่าอยู่ ว้าย
ภาษาบ่
ให้เพิ่มเพื่อนนี่แล้วก็เพิ่มอยู่นี่ ก็บ่จักแล้วจักเทื่อเพื่อนก็หลายหลายทักอยู่นะ
อืม
ย่าซี่ไปไส บ่แม่นเพิ่นแอบไปกินข้าวปลาเฮาแล้วบ่
อืม คุยกันอยู่
ไอ้นี่ก็นอนจ่องท้องว่ะ สินอนก็นอนบ่หลับหิวบัดเนี่ย
ไปกินข้าวเที่ยงปะกันละบ้าที่คุยกัน
เออ
อืม
สินอนก็นอนบ่หลับเนาะเขาว่า สิกินบ่เข้าข้อยมีปลา
อืม
เพิ่นว่า ย่าที่กินได้อยู่ได้ปลาค่ะ โอ้
<laughs>
ยเนาะ
ยังห่วง
ก็เลยบ่ได้กินบัดเนี่ย
บอกเลยค่ะ
ยังห่วงยาจีอยู่
อือ
ค่อยไป ค่อยไปเข้าไปอยู่กับน้องน้ำมนต์ ไปเว้นฮันไอ้นี่น้ำเดียวอยู่ฮันแหละน้ำมนต์ก็เดียวเดียวนี่ก่อน เลยอันเอ็ดฮันไอ้นี่เฮือนน้องน้ำมนต์กันนะ
สิไปหามาสู่เพิ่นกินก็มีอยู่ได้เอ็นเห็นแจ่วอยู่ในกระปุกแล้วว่ะ
อืม
ก็สิกินปลานี่ก็สิจ้ำแจ่วนะ ปลาย่ากินได้อยู่ปลาเพิ่นว่า
ตำมะฮุงภาวะยาจีกินบ่ได้ภาวะ ปัดเรามาเราก็มาถามเฮาได้บัดนี้ว่ากินตำมะฮุงติ
ยังค่ะ
อือ เกือบซะบ่
<laughs>
อืม
เปิดปะค่อยบ่
อืม
อืม
ตำมะฮุงยาจีก็กินบ่ได้ก็คุยกัน
ถ้าบ่ฆ่าเพื่อนนะเจอะ
กินแล้วบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปะแล้ว
ปิดปะแล้ว
<laughs>
ดีนะฆ่าเพื่อน
บ่ เอาไป อ้าว่าเดี๋ยวไปกินข้าวเถอะสันเนาะ
อืม
หิวอยู่ในนี่ มันจะทำมันแล้ว เมื่อแรงมันยังไม่ได้เอ็ดเข้าไปแล้วนอนเลย เนื้อบ่เนื้อมาเนื้อ
จักเนื้อจักหมูล่ะ
เนื้อแล้วมัน
พันถ้าเรากินบะซุปผู้เดียว
ฟางกิน
หิวหลาย
ข้าวฟาง
อืม
ข้าว ข้าวเอาเลย
อืม
ปลาบ้านห้วยบ่นี่ ปลาบ้านห้วยบ่
จักปลาบ้านไหน
เดี๋ยวมีปลาบ้านห้วยน้ำเที่ยง
อืม
อีหยังล่ะ พันปลา
พันปลา พันปลาพันปลา
น้ำปลาร้าไผคือแซ่บแท้
นี่เด้
ลุงป้าปลาร้านัว
หืม
มันแมนติ
เนี่ย มาค่ะมาพี่มาพี่
มันคือเย็นนิดหน่อยซะนะ เอาไปตัดเด้อ
ลุงป้าปลาร้านัว
อืม
แม่นบ่
แม้น สุดแซ่บนะคะลุงป้าปลาร้านัว
แซ่บ
แซ่บ
น้ำมันต์ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะเออไปชวนมากินตำบักหุ่งเลย
อืม
อืม เดี๋ยวเพิ่นบ่ออกมาเลย
เยี่ยมมาก
บ่ค่อยออกจากห้องนอกจากมาด้าน
อืมเห็นมาลำนะเอามาอยู่มันแดดมันหวานอ่ะ
ออกมาเพิ่นฮ้อนนะ
มันฮ้อนมันแดดมันแล้วมันจะเอามา
ห้อง
อืม
กินแล้วบ่ฟางปูตอง
หือ
ปูดอก
ใช่ไหม ป้าแตนว่าแซ่บแซ่บ
ปลาแตนละมาก
อืม
จะได้แล้ว ปูกับเพชรน้ำตารวยๆอยู่นะจ๊ะ
ว่า เออมันว่าเราก็ข้างเนาะ ลูกเพอกัน ให้เสยเดียวแล้วเนาะ
โอ้โหหลังเพิ่นเสือบ่
แม่น แซ่บเลย
แซ่บเนาะกรอบ
อืม
ก็
โอ้โห
อันนั้นเป็นดอกดอกหวา
อืมดกๆนั่นล่ะ ก็ว่า ต้องอ่านตำอ่านปิดนะมันจะ ลงท่า มันดกเกินนะนะ
อืม
อืม
มันสิลงหน้าค่ะว่า มันตำมันปิดเร็วๆอะค่ะ
มันให้ลูกใหญ่ดิ
อืม
ฝนตกมาแล้วมันสิงอย
น้อยมันดกเกิน
แม่นเลย มีปลาถามมาว่า มีบ่หุ่งอยู่บ่อยู่หน้าอุ้ยบ่อึดดกเลยเขาว่า
อืม
แต่คิดว่าสิมา แกงหน่อไม้มาตำบักหุ่งกินเที่ยง
มันก็มาได้มันก็ยากอีกบ่
อืมมันไผไปปลูกไว้
อืมป้าดา
นะ ป้าดาปลูก
ป้าดาผู้
จะเป็นกอค้อย
รสผักเนาะ
อืมป้าดาเราปลูกไว้ปลูกไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวาดนาหั่นล่ะแล้วแต่ต้นมันน่ะยังมียัง
ป้าดาปลูกแต่เป็นต้นมะละกอค่อยนะ
เออ เพราะว่าป้าดาปลูกเนาะ
<laughs>
ค่อยว่านะ เขาว่า ต้องกินป้าดาอยู่หันแม่นบ่
บ่แม่นจะปิดเอาหน่วยใหญ่ปะโทบ่ ข้อยเอาไว้กินสุกได้
อืม
อืม
<laughs>
เจ้าอยู่ที่
เพราะว่าหลังบ้านเราจะเก่าเนาะเราอยู่หัน ตอนที่แกอยู่นั่นน่ะป้าดาแหละผูก
เออนั่นแหละ
อืม
ต้นนั้นน่ะวะ
ประมาณ
เออต้นนั้นน่ะข่อยเอาไว้กินสุกอะ
บอก
<laughs>
เจ้าไปเอาแต่ลูกใหญ่ๆมาสิ
เออ
เจ้าบ่เจ้าว่าข่อยเอาไว้กินสุก
เขาจะมาลงนา
ลงนาเบิดซิดบ่
ลงนาเมื่อสิ
ก็บ่เอาต้นข่อยปลูกไว้ฮะ
บอกเจ้าน่ะ
หลังเงินชิดหั่น
บอก
มีอยู่ไหม
ปิดแล้วบอก
มีอยู่บ่
อ๋อทุกแซ่บเลยนะกะ
สูงค่ะ
อือ
อืม ทุกแซ่บเด้อเฮินชิดจ้ะ
ไปปีนเอาได้บ่ทางต้นหนึ่งสูงขึ้นอย่าง
<laughs>
<laughs>
ผ่าตัดแล้ว
เพิ่มแชร์ก็
อะไร
ฟังนะ
กินเดี๋ยวเดี๋ยวจบ
<chuckles>
<laughs>
บ่แล้ว ตัดลงแล้วมันก็สิปลูกไม้
อืม
เพื่อจะได้กิน
<chuckles> ก็พอดีกินต้นนั้นเบิดพอดีอืม
จะดูคลิปเจ้าละโหอยู่แต่ทุกคนไปรักมาหง
คือ
อืม
ขอในเรื่องมาหง โอ้มันเป็นของเจ้าเดี๋ยวย่านี่ปุ๊เอา
<chuckles> <laughs>
ไปทำคือหยอกทำชื่อขำๆน่ะนะ
อืม
เอาเลยคนนี้ละปุ๊
<chuckles>
หยอกอ่ะเขาไปกับน้องปุ๊
อัน ถามปุ๊
ไปกับปุ๊
ปุ๊ ต้นดอกแคหั่นคือโตตัดทิ่มเบิดแล้วบ่
อืม
ยังอยู่
เออ
ยังอยู่ต้นหนึ่งว่าซั่นต้นบักใหญ่ว่าซั่น
เออ
เออเอาไว้กินดอกมัน
กินดอกนะ
ต้นบักใหญ่อยู่ว่าซั่น
นะ
เนี่ยปิ้งหมูฟัง อิ่มละ
แต่ยังว่าอยู่เด็กยามแบบหน้าขึ้นฮอดเช้าเกี่ยวข้าวขึ้นฮอด
อืม
หมูเจ้าก็แม่คอยให้คอยเอ็มเนี่ยแม่คอยให้ได้บุวะ
<laughs>
เวลากันได้เลย
แม่เขาไม่ให้เฮ็ดมันบอก มันหักกา
เพิ่นบ่ได้ดำน้ำมวยเพิ่นหาตะกร้า
อืม แม่คอยไม่ได้เฮ็ดเลยนี่นะมันบอก
มันสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้เคยลงนาจักเทื่อ
อืม
อืม
มันก็มาอยู่นี่ล่ะมันจะลงหา
อืม
อืม
มันเกิดในเมืองเนาะ
เออ
มันเกิดในเมืองมันใหญ่ในเมืองแล้วก็ใหญ่ในกรุงเทพ เมื่อนามันก็ คือคุมื้อนี้เมื่อมันก็บ่ได้ลงเหยียบฮอดไร่นา
อืม
นาเจ้าของเป็นแนวใดก็บ่รู้จัก
อืม
เล้าข้าวค่ะเป็นเม็ดแล้วก็ยังบ่เคยไปสีเอา
เออ
มีแต่ว่า
อืม
มึงสิเอาอยู่บ่ข้าวค่ะกูสีมาไว้แล้วค่ะ
เออ น้ำบ่าวนะสิ
แล้วปานนั้นยังบ่เอาย่า
เออเออ
อือ
ไม่ดอกมึงอ่ะ
อืมย่าเอาเขา
พอแล้วได้
บ่ พ่อไปกินข้าวหน่อยค่ะ
อิ่มแล้วบ่
อืม
มันเป็นอะไร มันเป็นเพนเลยว่ามันเป็นแบบ กินแต่ข้าวต้มตอนค่อยผ่าตัดค่ะ
อืม
กินแต่ข้าวต้มแล้วก็ บัดนี้ก็มากินข้าวเจ้าแล้วก็กินสักหน่อยก็อิ่มแล้วเอ้ามันก็เป็นแบบนี้เขาว่า
อืม
ข้อยแซ่บตำบักหุ่งนะ
ตำบ่เผ็ดกินได้
แล้วเฮากินแล้วเฮากินแล้ว
ปกติก็อิ่มไวอยู่
อืม
แซ่บตำบักหุ่ง
กินบางแม่เห็นเฮากินหลายเฮาก็กินหลายตลอด
มันส้มอะนะ มัน
ถ้าเฮากินน้อย
มักส้ม
กระเพาะเฮารีบลงบ่เขาว่า
อืม
ตะกี้ค่อยไม่ได้อิ่มนะกินซ้ำนี้
ถ้าสั่นเขาสิว่ากินหลายบ่
เออ
เจ้าหั่น
เออ กินเยอะด้วย
อืม
จักเจ้าจักข้อยละ
อืม
<laughs>
กินเยอะกินเยอะ
กินให้เบิดเด้อบ่หลายตำน่ะ
แซ่บนะ
ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
แซ่บมะเขือนี่เนาะ มันสิส้มนัว
อืม
เขาตัดมือนี่เนาะให้มันแห้งบ่แล้วก็ฟื้นบ่นี่
ไป
เขาเอาไปขาย
อ๋อมานี่ก็ซื้อบ่
ซื้อเบิด
บอกเขาว่าเขาซื้อจะมาอยู่ข้าง
อืม
เขาไปเผาเกลือดิจ้ะ
ไม่ปลาเขาซื้อเบิด
อ๋อเขาเป็นต้มเกลือบ่
อืม
บ่จักต้มอีหยังแล้วก็เอาไปบดอยู่นี่เด้
อืม
เขาซื้อ
เกลือนี่
โบสอยู่ดอนนะเฮาไปว่านอนทางอันนั้นน่ะบ่
บดเด้อ อืม
โอ
พูด้ได้คำเนี่ย
นี่ ไม่เกลือเขาอยู่
เขาไปแนวคืนบ่
อืม
พูดเขาไปขายกุดละคำ
บ่ เขาไปบดเห็นเออโรงงานน่ะเขาเปิดใหม่เหรอวะ
เออ เปิดจะเหิงเปิดจะเหิง
แม่นบ่ อืม
ก็ไปตั้งอยู่บ้าน กลางเขา
เดี๋ยวนี้หันต้นหยังก็ เป็นราคาเบิดเนาะ
บ่เอาแต่ต้นมะเฟือง
เพิ่นเลยก็เป็นหมดเหรอ
อืม
ตันละ400-500มั้ง
มา มันก็ของทาง
ดูข้างถ้าอยู่ตันละพันหนึ่ง
อืม
ไม่แต่ละ500
ไม่ปลามันซื้อ
บ่
ลางเทื่อก็400แล้วแต่ยาม 1,000คุ้มค่าน้ำมันบ่เถอะ
เอาเครื่องตัด
แต่ว่า ต้นยูคาน่ะ ได้เบิดสวนซุแนวมันเนาะ มันใหญ่เต็มที่แล้วก็ได้ขายต้นมันพร้อม
อืม
มันจะได้เงินเนาะ
ได้อยู่ ตอนนี้เราตัดแล้วมันบ่ได้ตายได้ตัดแล้วมันก็แตกขึ้นใหม่ๆ
อืม
ปลูกเทื่อเดียวแล้วก็แล้วมันก็
แม่น
อื้อหือเกือบเบิดแล้วเกือบเบิดแล้วฟัง
อืม
อืมแซ่บเลย
เอาซอยกันซอยกัน
จังได๋ก็เบิด
อืมแม่ความ
ซอยกันสะซอยกันสะ อย่าคิดยอมแพ้แล้ว
อืม คือมองดูมันทานสบาย ฉันไม่กินผัด ไป
กินให้เบิดเนี่ยปลาค่ะ
อืมแทะเล็มอยู่นี่ล่ะ
อืม อืมแดด
เมื่อวานก็ฝนตก มา จอดรถนี่เอ้า รถตู้ เนี่ยเหรอแสดงว่าเขาไปแล้วเหรอ
ไปไม่ได้ไปเสื้อฝนพอดี ไปเอาฝนลัดมาจำปา
เนาะ ฮะ
วิทย์มาจำปาก็เอิ้นฝนนะ
บอก
เพราะว่าบ้างปะ
อืม แล้วก็ไปพ้ออยู่หม้องบิ๊กมอลล์บัดนี้ข้อยตกแฮงๆอยู่หั่นบัดนี้
อืม
อ่ะกินไหม
ตกเป็นบางม่องเนาะ
เมื่อฮอดเรือน ย่าก็เอาคือบ่มีบาดนี้แสดงว่าเขาไปซื้อแนวกินเถอะ
อืม จะเอาพวงมาลัย
ว่ายหน้าขึ้น เอาไปแล้วบ่แท้หา ชะโงกออกมาเอาไปหมดแล้ว ชะโงกออกมาอีกเอาฝนตกตะเหิง
นั่นเลย
ตากหมอนไว้บัดนี้เออซักหมอนไปเลยบัด
ไปบ่เห็นแต่รถตู้อั่น <coughs> ตะพงจอดอยู่หั่น
งแม่นบ่ ลูกชายเจ้าน่ะคือบ่ได้เคย อืมเออ กองถ้าเรามาทราบแบบบอกตลอดบอกมันพากันไปไม่ได้นั่นเลยจ้ะ
อืม
<chuckles>
เขาบอกไม่ได้หรอก ตะกี้ก็คือมาลองหูอยู่แล้วมันโขงอะไรเดี๋ยวนี้เราก็หู
มีแต่มันสิให้อัน เจ้าน่ะติ
เออ
เออ เออบอกมันได้แต่ลูกยังบอกมันไม่ได้มันขี้ขลาดแล้ว
อืม ข้านบอกข้านเว้าแล้ว
เฮาเฮ็ดหยังก็มันอยู่ในใจนี่ล่ะ ถ้าใจมันบ่อยากเฮ็ดแล้วก็เนาะ
อืม มันก็บอกมันได้
หายลงไปอยู่หายแล้วบ่เห็น
เออ หายแล้วมันไม่ได้สน อยากรู้ว่าบอกมันแหน่บอกกับมันบ่บอกแล้วพวกเรามีบอกเนาะบอกว่ามันเดี๋ยวมันได้มัน นะมันมีเอ็ด ลุงบอกก่อน
คำเด็กน้อยได้บอกหลายเทื่อปานนี้มันเจอไม่เสแล้ว
เออ
นะ
เออ เอา ออกก่อน
นั่น
ไว้อิ่ม
นั่น ปาดเบิดอหลีตำบักหุ่งนั่นว่าแต่ตำน้อย
แซ่บแซ่บ โอ้ย
แซ่บเหรอ
ว่าแต่ตำหลาย
เจ้าว่าซั่น ยันบ่เบิด
แซ่บสิฟัง
นะคะ
เบิดเนาะ
แซ่
และนะหมูนะหมูสเต็กนะ
บแซ่บ นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอามากินกับ
ฟัง